ดูเรื่องราวของเกษตรกรที่ติดโควิดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีอยู่ครอบครัวหนึ่งติดกันทั้งบ้าน
อืม
ยกเว้นควายที่ไม่ติดแล้วทำไงอ่ะเขาจะไปกักตัวเอาควายไปด้วยไม่ได้นี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามพาเขาไปแต่ว่าทีนี้เจ้าของบอกว่าไม่อยากไปอ่ะห่วงควายทำยังไงล่ะคะคนติดโควิดไม่ไปก็ไม่ได้สุดท้ายเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมไปก่อนครับเดี๋ยวผมเลี้ยงควายแทนให้ค่ะนี่เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆนะคุณผู้ชมผู้ชายคนที่เห็นว่ากำลังป้อนหญ้าให้กับน้องควายเนี่ยคนนี้คือคุณสุรชาติเมืองเป้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลชนแดนของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะรับปากเจ้าของเขาแล้วนะต้องดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็จัดเวรสลับผลัดเปลี่ยนกันมาให้ข้าวให้น้ำน้องควายมีหลายตัวด้วยนะคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ย12 ตัว
โอ้โฮ
ไม่ได้เลี้ยงกันง่ายๆนะตอนแรกเจ้าของควายบ้านนี้เนี่ยเขาติดกันหมดเลย5 คนแล้วแต่ละคนก็ไม่อยากไปค่ะห่วงบ้านห่วงควายแล้วกักตัวกี่วัน14 วัน
เออใช่
14 วันควายไม่ได้กินหญ้าไม่ได้กินน้ำมันอยู่ได้หรอตายพอดีอะคุณขาทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าคุณลุงคุณป้าไปก่อนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนดูแลให้กลางวันก็มากลางคืนก็มาค่ะทั้งหมดก็เลยโอเคสบายใจถ้ารับปากจะดูแลให้ขนาดนี้ไปพวกเราไปกักตัวทีนี้คนที่เลี้ยงควายจะรู้นะคะคุณผู้ชมว่าเอาจริงมันไม่ง่ายนะ2
ไม่ได้สิ
วันแรกไม่เป็นไรวันถัดไปควายหลุดคอกค่ะ
เอา
แล้ว 12 ตัวเนี่ยเอาจริงคนเลี้ยงควายรู้กันตัวเท่าไหร่คุณ
โอ้โฮ
เป็นแสน
อุ๊ยเป็นแสนน่ะ
โอ้ก็ใช่ไงแล้วคุณลองคูณดิ12 ตัว
โอ้โหเป็นล้าน
เออ
นี่มันบ้านหลังหนึ่งมันเป็นรถหรูๆกันเลยทีเดียวกลายเป็นว่าพอควายหลุดเนี่ยโอ้โห
เออ
ไล่ต้อนกันกลับมาทั้งคืนเลยค่ะอาศัยคนในหมู่บ้านเนี่ยเกณฑ์กันมาช่วยต้อนควายแล้วก็ต้องกั้นข้อแข็งๆแบบนี้สุดท้ายพี่สุรชาติบอกว่าตำแหน่งใหม่ที่ผมได้นะนอกเหนือจากจะเป็นผอ.กองสาธารณสุขแล้วผมได้เป็นผอ.เลี้ยงควายด้วยครับ
ตอนแรกนี่รู้สึกกังวลไหมคะ
การเลี้ยงไม่กังวลแต่กังวลแทนคุณลุงก็คือกลัวควายคุณลุงหายเนื่องจากตัวหนึ่ง 40,000-50,000 บาทเห็นคุณลุงว่านะครับก็10 กว่าตัวก็ครึ่งล้าน <laughs> จะรับผิดชอบกันไม่ไหวนะครับแต่ว่าก็ด้วย ความต้องการที่อยากให้คุณลุงอยู่รับการรักษาตัวที่ศูนย์พักคอยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็เลยอาสาที่จะมาดูแลวัวควายตรงนี้ที่บ้านให้แกนะครับ
แล้วดูไปดูมากลายเป็นว่าไปหลงรักควายเขาซะแล้วค่ะมีตัวนึงเนี่ยแหม
อืม
ให้ความร่วมมือกันหน่อย
คือรู้สึกแบบ รู้สึกเอ็นดูมันเป็นพิเศษอะคุณผู้ชมแต่ดิฉันไม่แน่ใจตัวไหนมันหน้าเหมือนกันหมดเลย <laughs> พี่เขาบอกว่ามันชื่อเจ้าปีเตอร์
เออ
คือตัวนี้เป็นตัวที่เขาจะรู้สึกเหมือนผูกพันอะเลี้ยงดูผูกพัน2 อาทิตย์เอาจริงๆ แทบจะกลายเป็นคนดูแลไปแล้วล่ะค่ะ เนี่ย
ตัวนี้เปล่า
อยู่กับเขาแล้วไม่รู้หล่อสุดเลยนะ
เออมันทำตาพริมอ่ะไอ้ตัว
เออ
หูขาวด้วย
เนี้ย
แต่ละตัวเขาก็จะมีความ
แล้วผมไม่หล่อหรอกเห็นไหมเงยขึ้นมาเลยอ่ะ
แสนรู้นี่
อุ๊ยขนตานี่เยอะ
เนาะเขาก็สวยเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกษตรกรนะคะ
เออ
โชว์รูหมูกหน่อย แล้วเดี๋ยวบ้านนี้5คนที่เขาหายเนี่ยเขาก็กลับมารับช่วงต่อดูแลน้องควายต่อดิฉันเชื่อเลย ว่าท่านผอ.ท่านเนี้ต้องแวะเวียนมาเยี่ยมมันบ้างแหละด้วยความคิดถึงแหละเนาะ
อืม
เออ
เป็นทุกอย่างแล้วจริงๆนะ
เออนั่น
ทุกอย่างจริงๆ อยู่น่าเอ็นดูนะคะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.